คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทางในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีครับ จากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพบกันในชุดสองตัวล่างนะ เป็นชุดที่สามนะ จับคู่ให้เป็นชุดที่สาม เราจะคำนวณในวันที่หนึ่งมีนาคมหกแปดนะ ในตำแหน่งสีเหลืองที่อยู่ใต้เส้นสีแดงนะครับ ลงมาเป็นงวดที่สามนะครับโดยมีงวดที่เปรียบเทียบก็คือวันที่สองมกราคมหกแปดนะ แล้วก็วันที่หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ด เป็นจุดเปรียบเทียบนะครับ ตำแหน่งที่เราจะนำมาคำนวณนะ จะมีหลายตำแหน่งด้วยกันนะ ในที่นี้จะมีอยู่ห้าตำแหน่งนะ ห้าตำแหน่งก็คือห้าสูตรนะ ห้าสูตรแล้วมารวมกันแล้วมาจับคู่นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งที่เราจะนำมาคำนวณนะครับ ดูตามเส้นสีเขียวเนี่ยนะฮะ ตามเส้นสีเขียวนะ ให้วงไปที่เก้าสี่ อยู่บนเส้นงวดที่สอง อยู่บนเส้นงวดที่สอง ตรงกับวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะ เมื่อคำนวณแล้วบวกกันแล้วเนี่ย มันจะมาออกในวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ออกสามสองเนี่ยนะฮะมาดูกันเลยนะครับ วงไว้ที่เก้าสี่หนึ่งจุดนะ ต่อไปวงไว้ที่สามสองอีกหนึ่งจุดในตำแหน่งเลขท้ายสองตัวนะครับ วงไว้ที่ห้าหนึ่งในตำแหน่งเลขท้ายสองตัวนะครับบวกกันเลยนะครับ เก้าบวกสี่เท่ากับสามนะ เก้าบวกสี่เท่ากับสามนะครับ มันจะมาตามเส้นสีเขียวนี้นะครับ มาออกสามสองเลขสามอยู่นี่นะฮะถูกต้องนะครับ ต่อไปนะ ในงวดนี้ สามบวกสองได้กับห้านะครับ เท่ากับห้านะฮะ เลขห้าก็จะวิ่งมาตามเส้นสีน้ำสีเขียวนี่นะฮะมาออกห้าหนึ่งนะครับ นะฮะออกห้าหนึ่งนะครับถูกต้องนะครับ แล้วต่อไปนะงวดห้าบวกหนึ่งนะเท่ากับหกนะ ห้าบวกเท่ากับหก เพราะฉะนั้นเลขหกก็ควรที่จะมาตามเส้นสีเขียวมาออกที่นี่ เช่นเดียวกันนะวันที่หนึ่งมีนาเนี่ย ต่อไปนะฮะ ผมจะทำให้ดูประมาณสามงวดนะครับ เพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะครับ ต่อไปนะให้วงมาที่บนเส้นนะในตำแหน่งเลขหน้า สามตัวครั้งที่หนึ่งนะ งวดที่ออก หนึ่งเจ็ดสาม กับสองสามศูนย์เนี่ยฮะ ให้เราวงมาที่ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งหลักร้อย ตำแหน่งหลักร้อยของเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เอาหนึ่งกับสองมาบวกกันนะครับ เอาหนึ่งมากับสองมาบวกกัน ผมจะเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะ เขียนตรงหนึ่ง บวกสองเท่ากับสามนะครับ เลขสามก็มาออกที่นี่นะครับตามเส้นสีน้ำเงินนี้นะฮะ ต่อไปวงมาที่ ศูนย์กับหนึ่งนะฮะ ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งบวกกันได้หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็มาออกห้าหนึ่งที่นี่นะครับตามเส้นสีน้ำเงินนี่นะฮะ ต่อไปวงมาที่สี่กับเก้า สี่บวกเก้าเท่ากับสามนะครับ เพราะฉะนั้นเลขสาม ก็ควรจะมาออกที่ หนึ่งมีนาคมหกแปดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปให้มาดูที่นี่ก็แล้วกันมันจะห่างมานิดมันจะดูง่ายหน่อยนะครับ ในตำแหน่งสีชมพูนี่นะฮะ ในตำแหน่งนะฮะ ดูจากบนเส้นนี้มาเป็นงวดที่สามนะหนึ่งสองสามสี่งวดที่สี่นะฮะ หรือถ้าดูจากเส้นวันที่สิบหกกันยาก็จะอยู่ใต้เส้น เอางี้นะเอาดูใต้เส้นง่ายกว่านะไม่ต้องนับมากดูใต้เส้นนะงวดที่ออกศูนย์เจ็ดเก้า กับห้าหกหกนะครับ แล้วก็งวดที่ออกศูนย์เก้าแปด กับหกห้าสี่นะแล้วออกแปดสองสี่กับหกแปดห้าเนี่ยฮะ ในตำแหน่ง เลขท้าย สามตัว ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนะเราหลักสิบวงไปที่หลักสิบนะ กับหลักร้อย นะสิบกับร้อยนะเอามาบวกกัน นะมาบวกกันนะครับ สิบ บวกร้อยนะครับทีนี้ก็เช่นเดียวกันวงไว้ก่อนสิบ บวกร้อย หลักสิบ บวกหลักร้อยนะวงเอาไว้เรียบร้อยนะครับ แต่แล้วเมื่อบวกกันแล้วเจ็ด บวกห้า นะผมขอเลื่อนไป เจ็ดบวกห้าเท่ากับ สองนะครับ งั้นเลขสองนี้จะวิ่งมาตามเส้นชมพูมาออกสามสองที่นี่นะครับ ถูกต้องนะครับ อันนี้เก้าบวกหกเท่ากับห้า นะเลขห้าก็จะวิ่งมาตามเส้นชมพูมาออกห้าหนึ่งนะครับ อันนี้สองบวกหกเท่ากับแปด เพราะนั้นเลขแปดก็ควรที่จะนะ วิ่งมาออกที่วันที่หนึ่ง มีนาคมหกแปดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาจะมาดูสถิตินะตามที่คำนวณเมื่อกี้เนี่ยมันมีอยู่ห้าสูตรนะ สูตรที่หนึ่งนะ ในวันที่ หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ดเนี่ย มันมีสาม สาม สอง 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 สองมาออกสาม สองนะครับ วันที่หนึ่งมกราหกวันที่สองมกราหกแปดมีห้ามีหนึ่งมีหนึ่งมีห้ามีห้าออกห้าหนึ่งนะครับ ต่อไปในงวดวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยเมื่อคำนวณมาแล้วทั้งหมดนะ ก็จะมีสูตรหนึ่งมีแปดสูตรสองมีเจ็ดสูตรสามมีสามสูตรสี่มีหกสูตรห้ามีศูนย์นะ เราก็มาจับคู่กันนะครับ จับคู่กันเลยนะครับแปด เจ็ด นะครับ แปด สาม แปด หก แปด ศูนย์ แล้วก็มา เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ แล้วก็มา สาม หก สาม ศูนย์ แล้วก็มาหก ศูนย์นะ นะ เพราะนั้น แปดเจ็ด แปดสาม แปดหก แปดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ สามหก สามศูนย์ แล้วก็หกศูนย์ เลขในกลุ่มนี้เนี่ย มันก็ควรที่จะวิ่งมาออกที่วันที่หนึ่ง มีนาคมหกแปดนะครับ นะ อยู่ในกลุ่มนี้นะฮะควรจะมาออกที่นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ